สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ แนวทาง นี่นะคะ แนวทางนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่นะคะ งวดประจำวันที่ 1 สิงหาเนาะ ที่ 1 สิงหานะคะ ไม่ใช่เลขจะลอยตามตูด FC บ่เนาะนะคะ เลขดงเลขดังนะคะ วันที่ 1 สิงหานี่แอดรู้สึกว่าจะเป็นวัน อันนี้แอดทำให้ไวเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ วันที่ 1 สิงหานี่ โอ้ วันศุกร์ค่ะทุกคน ชนกับลาวพัฒนาอีกแล้วนะคะ วันศุกร์นะคะ ทุกคน เลขน่าจะขึ้นสูงนะคะ เอามาดูคำเตือนของทางช่อง เป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ สูตรไหนเข้านะคะ แอดดีใจด้วยนะคะ สูตรไหนหลุดนะคะ ก็กราบขอโทษขออภัยเนาะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ปังกันไหมเนาะ หลายๆ ท่านเลยนะคะ ก็ได้ก็ปังนะคะ ตัวนี้นะคะ แอดก็จะพยายามปล่อยให้ไวนะคะ ให้ FC ทางช่องไวเนาะ เอาไปพินิจพิจารณา แล้วก็จะได้วิเคราะห์กันนะคะ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเลขล่างเนาะ ตัวนี้นะคะ 19 งวดนะคะ เข้า 19 งวดติดยังไม่หลุดเลยค่ะทุกคน แต่ว่ามันก็มี 5 ตัวนะคะ เราก็เลือกเอาในตัวเด่นอย่างเงี้ย ก็ได้แต่รางวัลข้างเคียงนะคะ แอดก็ได้แต่รางวัลข้างเคียงค่ะทุกคน แอดฟันไปที่ 5 นะคะ มันมา 6 นะคะ ทุกคนนะคะ บ่ลองของแล้วค่ะ ย้านค่ะ <laughs> ไม่กล้าลองของแล้วนะคะ กลัวนะคะ ย้านหลายค่ะ บ่สนใจแล้วดงดับนะคะ แต่ว่าส่วนมากก็แอดก็ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ จะใช้แค่หลักร้อยนะคะ แอดชอบใช้หลักร้อยนะคะ แนวทางดับนะคะ แต่ว่าดับอันอื่นไม่ค่อยใช้ ดับคู่นะคะ ถ้าเจอตัวที่ชอบก็อัดค่ะ บ่สนใจค่ะ เอามาดูกันนะคะ งวดนี้นะคะ งวดประจำวันที่ 1 สิงหาคมเนาะ 1 สิงหาคมนะคะ แอดก็จะทำแนวทางไวๆ เลยนะคะ เอาอยากได้แนวทางไหนก่อนขอมาก่อนได้เลยนะคะ เพราะบางทีแอดก็เรียงความสำคัญไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าแอดก็เฮ็ดหลายหวยหลายเบอร์ค่ะ เบอร์นะคะ ทุกคนนะคะ อยากได้แนวทางไหนเอามาเลยนะคะ แอดจัดมาก่อนเลยว่าสั่นได้เลยนะคะ จะจัดให้ก่อนเลยเพื่อให้ FC เอาไปเป็นข้อมูลนะคะ ไปเป็นข้อมูล ไปเป็นแนวทางเด้อ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนาะ ทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ ทุกคน เอามาดูกันเลยนะคะ แนวทางล่างนะคะ ล่างนะคะ อันนี้เป็นเด่นล่างหลักหน่วยหลักสิบนะคะ เราจะมีเด่นล่างแล้วก็จะมีตัวปักหลักนะคะ ตัวปักหลักนี่ยังไม่ได้ทำนะคะ เราจะมีตัวปักหลักด้วยนะคะ ทุกคน ปักหลักหลักสิบนะคะ ซึ่งจะเอามาประกบกันนะคะ เอามาประกบกันกับตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะคะ เพื่อเป็นแนวทางให้ FC นะคะ ได้เอาไปพินิจพิจารณากันดู แล้วก็มีหน่วยบนนะคะ โอ้ย ปังกันบ่นอนะคะ นี่เด่นบนนี้ก็จึ้งนะคะ ทุกคน เด่นบนนี่ มันน่าปล่อยเด่นบนก่อนไหมคะ หรือว่ายังไงนี่ ปล่อยเด่นบนก่อนก็ดีได้นี่ เด่นบนนะคะ อุ้ย 234 สวยงามพระราม 8 เลยนะคะ งวดก่อนนี่ก็เกือบแตก 3 ตัว เกือบกอดคอกันมาเองนะคะ เด่นบนจึ้งมากๆเลยนะคะ ขอให้มาอีกค่ะ ขอให้เข้าอีกนะคะ ทุกคนนี่ ขอให้โชคดีกันอีกเนาะ โอ้ย แอดก็ง่วงนอน ขออภัยนะคะ ทุกคนเหนื่อย <laughs> แต่ก็อยากทำคลิปไว้นะคะ ทำคลิปไว้ ทำแนวทางไว้นะคะ ไอแนวทางไอที่ต้องลงก่อนนี่ ที่ต้องใช้ก่อนนี่ไม่ทำหรอกค่ะ <laughs> มาทำแนวทางรัฐบาลไทยนี่ก่อน เอามาดูกันเลยนะคะ ทุกคน แนวทางนะคะ งวดประจำวันที่นะคะ งวดประจำวันที่ 1 นะคะ 1 สิงหาคมนะคะ นี่เลยนะคะ 1 สิงหาคมนะคะ ให้ไปที่ 67890 นะคะ 67890 0 นะคะ 67890 เลขขึ้นสูงค่ะทุกคน เลขขึ้นสูงนะคะ 67890 นะคะ เลขขึ้นสูงจริงๆนะคะนี่ ขึ้นสูงเลยค่ะทุกคนนะคะ 67890 นะคะ มันก็จะวนออกอยู่แถวนี้บ่ค่ะ ไหว น่าลุ้นเด้ น่าลุ้น น่าสนใจนะคะ ทุกคน จะเป็นตัวไหนนะคะที่มานะคะ มันก็เดินอยู่แถวแถบ เอ๊ะ แอดว่าแถวแถบ 890 นี่เดินบ่อยนะคะ 890 อ้าว ก็มันชนกันกับอันนั้นไง ทุกคนไปจอง 0 ไว้เลยนะคะ ไหว ไปจอง 40 ไว้เนี่ย บ่แม่นสิมาแล้วบ่คะนี่ 0 มาแล้วเนี่ยค่ะ ทุกคนนะคะ นี่ นี่นะคะ 0 นะคะ นี่ตำแหน่งนี้ นี่ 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 ไหว ไปจองไว้โลดนี่ 40 นี่ค่ะ <laughs> บ่แม่นสิมาแล้วบ่ค่ะ บนต้องรอดูบนนะคะ เด่นตัวไหนนะคะ บนเด่นตัวไหนนะคะ ทุกคน เด็กหลักสิบจะเด่นตัวไหนนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ทุกคน เอาก็ตัวไหนมี 0 นะคะ นี่ปักหลักสิบของเรานะคะ ปักหลักสิบเราก็เข้าดีดีๆนะคะ ถ้ามันไม่ชนกันแบบอันนี้มันก็จะเข้าดีๆบ่ เออ เอาอีกเนาะทุกคน โอ้ย หาแอดบ่มาเลย นี่นะคะ แอดดันตัดดับทิ้งเนาะ นี่ถ้าไม่อันนั้นก็จะมี 6 นะคะ ซึ่งเอาตัวไอ้นี่มาไอ้นี่เนาะทุกคนเนาะ นี่เนาะค่ะเนาะ นี่ 24 ก็มาอยู่ล่างนะคะ 24 นะคะ ตัวเน้นเลยนะคะ นี่ 26 นะคะ 26 นี่ตรงๆเลยเนาะ 26 24 นะคะ มากองกันอยู่นี่หมดเลยเนาะ นี่นะคะ เจริญพรนะ ตัดถิ่มก่อนหมู่เลยข่อย เออ เอา เวรกรรมเนี่ย นี่แหละค่ะ FC ถ้าได้ตัวไหนมาก็บ่ต้องสนใจดับดอก อัดโลดค่ะ มักก็อัดโลดเนาะ มาดูกันเลยนะคะ แนวทางงวดประจำวันที่นะคะ งวดประจำวันที่ 1 นะคะ เป็นวันศุกร์ด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวแอดเขียนก่อนนะคะ หวยวันศุกร์ด้วยนี่ แอดเห็นอยู่เลดๆ เนี่ย วันศุกร์นะคะ วันศุกร์ค่ะ ชนกันกับลาวพัฒนาอีกแล้วนะคะ บันเทิงอีกแล้วค่ะทุกคน <laughs> วันศุกร์ค่ะ ชนกับลาวพัฒนานะคะ ทุกคนเนาะ เอา สู้ๆ เด้อค่ะ ปังกันไหมเนาะนะคะ วันศุกร์นะคะ สนุกสนานบันเทิงกันเลยละค่ะ ทีนี้นะคะ นี่นะคะ ทุกคน วันศุกร์ค่ะ วันศุกร์นะคะ เด่นล่างอย่างเดียวนะคะ ทุกคน เด่นล่างอย่างเดียวเนาะ วันศุกร์นะคะ 20 งวดนะคะ 20 งวดยังไม่หลุดนะคะ สูตรนี้นะคะ เป็นเด่นล่างอย่างเดียว 20 งวดยังไม่หลุดนะคะ 67890 ค่ะ แคปเลยนะคะ อันนี้จะตัวใหญ่หน่อยนะคะ 67890 6 อะไรเนาะ 7 อะไรเนาะ 8 อะไรเนาะ 9 อะไรเนาะ 0 อะไรเนาะนะคะ ซึ่งเป็นวันโกนนะคะ เบิ้ลละเฮ้ย บาดนี้ วันโกนค่ะ วันโกนนะคะ วันโกนค่ะ เพราะวันเสาร์เป็นวันพระนะคะ เฮ้ย เรื่องเขียนให้วะ ขออภัยด้วยค่ะ วันโกนนะคะ ทุกคน เป็นวันโกนค่ะ สี่มาแรงแซงทางโค้งบ่ สลับ วันโกนก็จะ 8 จะ 9 หรือเปล่า เอ๊ะ แต่ถ้าวันโกนรัฐบาล ถ้ารัฐบาลไทยบ่แม่นจะเป็นเลขสูงบ่เนาะ เอาเขียนโกนวันว่าซั่น โอ้ย ขออภัยเด้อค่ะ วันโกนนะคะ <laughs> โกนวัน เขียนโกนวันนะคะ ทุกคนนะ นี่นะคะ เอาไปเป็นแนวทางกันนะคะ เน้นและย้ำเด้อค่ะ เอาไปเป็นข้อมูล เอาไปเป็นแนวทางพินิจพิจารณา แล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ สูตรไหนแม่นค่อยติดค่อยตามนะคะ สูตรไหนแม่นค่อยติดค่อยตามนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีหลงอยู่ในป่าบ้างนะคะ หลงอยู่ในป่าบ้าง เข้าอยู่ในท่อบ้างนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ